ดีช่วงเย็นๆ ค่ะทุกคน วันนี้มาทักทายช่วง เสียงกบร้องแล้ว เดี๋ยววันนี้จะพามาถอนหญ้านะคะทุกคน ถอนหญ้าผักเนี่ย เห็นไหม หญ้าเต็มทุกคน นี่พามาถอนหญ้าดู ผักโหระพา มีทั้งผักโหระพา ใบแมงลัก แล้วก็กะเพรา มีสามอย่างนะที่ปลูกไว้ตรงเนี้ย มาเด้อ ใครจะมาช่วยถอนก็มาช่วยถอนเด้อ หญ้าเต็มเลยทุกคน นู่น ทำยังไงจะถอนเสร็จนะ โอ้ ถอนวันละนิดเนาะทุกคน พาน้องปุ้มปุ้มเข็นรถเล่น ช่วงเย็นๆ ก็จะพามาถอน เอ้ย ผักเรา ต้นโหระพานี่เยอะมาก เกิดดีมากเลยทุกคน แค่เอาเม็ดมาโรยนะเนี่ย เม็ดโรยน้องก็เกิดดีดี คล้ายๆ ต้นข้าวเลยนะทุกคน อันนี้น่าจะต้นข้าวแม่น้องปุ้มปุ้มหรือเปล่าเนี่ย ที่หว่านตอนนั้นเนาะ ใช่ไหมทุกคน น่าจะใช่นะเนี่ย ต้นข้าวจริงๆ นะเนี่ย เนี่ยก็น่าจะต้นข้าวเนี่ย ต้นข้าวจริงๆ แหละเนี่ย เดี๋ยวจะเอาไปปลูกในไอ้นั่นนะ เดี๋ยวจะเอาไปปลูกนะทุกคนเนี่ย น่าจะต้นข้าวนั่นน่ะ เนี่ย เดี๋ยวแม่น้องปุ้มปุ้มจะเอาไปปลูก นี่ทุกคน เดี๋ยวเดินดูอีกมีไหม เนี่ยต้นข้าว ดูรู้เลยว่าต้นข้าว น่าจะมีแค่สองต้นนี้ละมั้งทุกคน อ่ะ เดี๋ยวจะไปปลูกไว้กับไอ้นี่นะ ผักก้านจองนะ เราจะปลูกไว้เนี่ย ผักก้านจอง ผักก้านจองก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ย อ่ะ ดำไว้ตรงนี้เลยทุกคน นี่ ดำไว้ตรงนี้เลย เนี่ย อันนี้ก็ดำไว้ฝั่งนี้นะ เนี่ย นี่ ดูสิ นี่ ข้าวหอมมะลิจากสุรินทร์เด้อเนี่ย ที่เอามาหว่านวันนั้นอะ ปีนี้ไม่ได้หว่าน ปีนี้เขาว่าข้าวสวยดี ก็เลยไม่ได้หว่าน เดี๋ยวรกต้นแก่ๆ ทิ้งก่อน ได้สวย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยน้องเลยเนี่ย ก็เลยดูไม่สวยนะทุกคน ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ถ้าใส่ปุ๋ยจะสวยมากเลยนะ นี่ทุกคน นี่เราดำไว้ตรงนี้ละกับตรงนั้น ไปทุกคนไปถอนหญ้ากันต่อ ปุ่มปุ่ม ปุ่มปุ่มนั่งอยู่บนรถเข็น อ๋อ มาทุกคน เอ้ย ใครอยากได้ต้นโหระพามาเอาเด้อทุกคน ไม่หวงนะ ต้นลูกโหระพาเนี่ย ไม่หวง มาเอาได้ เกิดเยอะมากเลย ถอนไปเรื่อยๆ เหนื่อยตอนไหนก็พักตอนนั้น สวย พอถอนแล้วก็ดูสวย เห็นแต่ต้นไอ้เนี่ย ถอนหญ้ากัน ไปไหนจ๊ะ ลุงห้องข้างๆ เขาถาม โอ้ย โทรศัพท์ ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง ทุกคน เอาโทรศัพท์มาให้แฟน เดี๋ยวจะพามาดูไข่เป็ดนะ นี่ ไข่เป็ดของเรา อุ้ย หลายฟองอีกแล้วนะ ไข่สองแม่ไม่รู้จะฟักหรือเปล่านะ ไข่ไม่มีตัวผู้นะทุกคน ไข่ไม่มีตัวผู้เนี่ย สองแม่ สองแม่เนี่ย ที่ไข่ไม่มีตัวผู้นะ มาทุกคน นี่ รอลุ้นกันค่ะว่าน้องจะฟักหรือเปล่า ไปกันเลยจ้า ไปถอนหญ้ากันต่อ เมื่อกี้ก็เอามาให้แฟนดู นี่ กล้วยหอม กล้วยหอมแม่น้องปุ้มปุ้ม นี่กำลังออกยอดใหม่เนี่ย กำลังออกยอดกล้วยหอมด้วยนะ ต้นกล้วยหอม เมื่อกี้เป็ดไปจิกต้นกล้วยหอม แม่น้องปุ้มปุ้มหักไปต้นหนึ่ง อุ้ย เสียดายมากเลยทุกคนเอ้ย เดี๋ยวจะให้ดูต้นกล้วยหอม ที่เป็ดมันจิก แม่น้องปุ้มปุ้มเปิดประตูตรงนี้ไว้นะ ปกติจะปิดไว้กลัวเป็ดจะมากินกล้วย นี่ จิกไปแล้วกล้วยหอมนี่ เหลือแต่ต้น อันนี้อีกต้นหนึ่งเนี่ย มาไม่ถึง อันนี้คือต้นกล้วยหอมนะทุกคน ต้นกล้วยหอมนี่ อันนี้จิกไปแล้วต้นหนึ่ง ก็เลยจะปิดประตูไว้ อันนี้เราเพาะลูกกบไว้นะทุกคนเนี่ย ระยิบระยับระยิบระยับนะ คือลูกกบนะคะนะ ตอนนี้แม่น้องปุ้มปุ้มเพาะลูกกบไว้ เดี๋ยวรอดูตอนโตนะคะทุกคน แต่ถามว่าเยอะไหมก็เห็นพอเยอะพอสมควรอยู่นะเนี่ย ตอนเย็นๆ เขาก็จะมาขึ้นเนาะ เต็มเลยเนาะ ระยิบระยับระยิบระยับ เดี๋ยวตอนโตเดี๋ยวจะให้ดูนะ อันนี้อันเพาะชุดแรก เพราะเราไม่รู้ว่าน้องจะเกิดเนาะ เราไม่ได้แยกตัวแม่เขาออกเนาะทุกคน ไม่แยกตัวแม่ออก ตัวแม่ก็กินตัวลูก พอดีจะล้างน้ำเจอ อ้าว มีลูกกบนี่ ก็เลยแยกตัวแม่ออก น่าจะได้ประมาณ 20 ตัว อันเนี้ย อันล็อตแรกนะ อันเนี้ย อันล็อตที่สองเนี่ย น่าจะได้เยอะอยู่ เพราะว่าเรารู้ว่าเขาฟักไข่ปุ๊บ เราแยกตัวแม่ออกทันทีเลย เนี่ย ไปทุกคน ไปถอนหญ้า น้องปุ้มปุ้มเรียกแล้ว น้องปุ้มปุ้มเรียกแล้วปะ กบจาก 150 ก็เหลือประมาณนี้แล้วทุกคน อ่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ อาปุ้มมาแล้วค่ะ วันนี้ชม วันนี้ พูดก่อน วันนี้ วันนี้ พาเที่ยว
เที่ยวหมามี
จ้า พาดูผัก
ผักหมามี
จ้า มา พาพี่ๆ เขาไปดูผัก ไปทุกคน จิกเก็ต ลูกไก่ตัวละ 10 บาท ซื้อจากตลาด นี่ ไป ไม่ใช่ตัวใหญ่ขนาดนี้นะ ตัว 10 บาท ตัวเล็ก เล็กมากตอนนั้นอะ หลานซื้อแล้วก็ปุ้มปุ้มร้องเอา เขาก็เลยให้มาอันหนึ่งนะ ถอนหญ้ากันต่อทุกคน ก็สวย โหระพา อุ้ย โห สุดยอด
ดูดู
จ๋า ผักอะไรต่อผักอะไร แมงนะทุกคน แมงกิน นี่ ทุกคนจ้า นี่ สวยละ นี่ทุกคน สวยกว่าเดิมมากเลย ดูอันที่ยังไม่ได้ถอน อ๋อ มีแต่หญ้า งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอตัวไปถอนต่อก่อนจ้า สวัสดีค่ะ